แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จงแค่พาสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาหรือดวงดาราดวงดาวหรือไหมวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปถึง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จงแค่พาสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาหรือดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปถึง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จงแค่พาสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาหรือดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปถึง